สวัสดีค่ะ A-Day Property Click อสังหาพัทยานะคะ วันนี้เอก็จะมาแชร์เคสประทับใจเช่นเคยค่ะ ก็คือเอ่อมีเคสเคสหนึ่งนะคะ เอเพิ่งจะปิดการขายไปได้ไม่นานนะคะ เอรู้สึกว่าเคสนี้เป็นเคสที่น่ารักนะคะ ก็คือเออลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะ อยากได้คอนโดอยู่โปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะคะ เป็นเป็นโปรเจกต์ high-end พอสมควรนะคะ ก็ราคาก็ค่อนข้างสูง แต่ว่า Facility ต่างๆ ทำเล แล้วก็เหมือนการตกแต่งห้องหรืออะไรต่างๆเนี่ย คือเขาให้แบบ fully furnished เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆเลยว่า ได้ครบจบมากๆเลย แต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควรนะคะ แล้วก็ ลูกค้าท่านนี้คือต้องการต้องการที่จะมีห้องที่คอนโดโปรเจกต์เนี้ยอย่างมากๆเลย ทำยังไงถึงจะสามารถ เข้ามาอยู่หรือเป็นส่วนหนึ่งของของโปรเจกต์ที่มันมันห้าดาวขนาดนี้ได้นะคะ บังเอิญว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ เป็นโปรโมชั่น hot deal ก็เลยทำให้ลูกค้าท่านนี้ตัดสินใจซื้อ การตัดสินใจซื้อนี้เพราะอะไรนะคะ เหตุผลที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อก็คือ หนึ่ง ได้ราคาตามที่ตั้งไว้ในใจเลยนะคะ ว่าเขาอยากจะได้ราคาเท่านี้ไม่เกินเนี้ย สมมุตินะคะว่าไม่เกินสองล้านห้า อ่ะ สมมุติแล้วกัน สมมุติว่าไม่เกินสองล้านห้า เพราะว่าโครงการนี้ราคาโดยปกติจะอยู่ที่ประมาณสามล้านห้าจนถึงแบบ ยี่สิบสามสิบ ล้านนะคะ แต่ว่าพอดีว่ามีโควิดเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นช่วงระยะเวลาที่ ที่ทุกคนก็ต้องทำโปรโมชั่น ซึ่งมันมีแค่ยูนิตเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านนี้ก็ตัดสินใจจองอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า หนึ่ง เขาได้ราคาตามที่เขาตั้งเป้าหมายไว้นะคะ สอง คือเขาได้อยู่ใน คอนโดที่ระดับ ห้า ดาวนะคะ ติด ติดทะเลนะคะ ติดทะเลแล้วก็เห็นวิวทะเลได้ด้วยสำหรับส่วนของ Facility นะคะ แล้วก็ได้ Facility เนี่ยสำหรับ ห้า ดาวก็คือส่วนกลางสวยหรูดูดีนะคะ แล้วก็มีนิติบุคคลที่ดูแลในระดับพรีเมียมนะคะ ซึ่งเขาจ่ายในราคาที่ พูดง่ายๆว่าถ้าถ้าถ้าเป็นราคาเนี้ยก็คือ ถ้าเราไปซื้อในคอนโดโครงการที่เป็น โครงการที่เป็นระดับกลางหรือระดับล่างเนี่ย ในส่วนของความปลอดภัย Facility แล้วก็ทำเลเนี่ยมันจะไม่ได้ ในลักษณะที่เขาตัดสินใจซื้อในโครงการนี้ เพราะฉะนั้นเอกก็รู้สึกว่าดีใจนะคะสำหรับการนำเสนอห้องนี้ให้กับลูกค้าที่ ต้องการอยู่อาศัยต้องการลงทุนนะคะในคอนโดที่ เขาเรียกว่ามันเพียบพร้อมนะคะ แต่ว่าได้ในราคาที่อยู่ใน budget ของเขาอยู่ในงบประมาณของเขาที่เขาตั้งใจไว้นะคะ เคสนี้ก็ปิดดีลไปได้แบบ happy นะคะ คืออลูกค้าก็ happy คนขายก็ happy แล้วก็เจ้าของโครงการก็ happy ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาทำดีลพิเศษนี้มาเพื่อคนพิเศษแค่ห้องเดียวจริงๆ แล้วก็อยากจะให้เหมือนเป็นรางวัลให้สำหรับลูกค้านะคะของของโครงการเนี่ยเหมือนกับจับฉลากค่ะเหมือน lucky draw ว่าเออถ้าใคร ได้ห้องนี้ไปก็คือเป็นผู้โชคดีนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นนะคะก็ไม่มีราคานี้อีกแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าห้องนั้นมันอาจจะเป็นห้องที่เป็นขนาดที่เล็กที่สุดในโครงการนะคะ เพราะมันถูกที่สุดนะคะ แล้วก็ วิวในห้องอาจจะไม่ไม่ใช่วิวทะเลซะทีเดียว แต่ก็คือ คุณสามารถที่จะอยู่ในโครงการระดับ ห้า ดาวแล้วก็พรีเมียม แล้วคุณสามารถใช้ Facility ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โถงล็อบบี้ที่สวยหรูเหมือนโรงแรม ห้า ดาวนะคะ แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำเป็น Sky Swimming Pool เป็น สวนสวยที่มีการดูแลรักษาจากนิติบุคคลระดับ เกรดพรีเมียมนะคะ เพราะฉะนั้นการปิดการขายห้องนี้เอก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะคะ ในการที่เราได้นำเสนอห้องดีๆ คุณภาพดีๆ แล้วก็ราคาที่อยู่ใน budget ของลูกค้านะคะ เอก็มา แชร์ให้กับคนที่สนใจลงทุนสนใจซื้ออสังหานะคะ ว่าดีลดีๆ กับโครงการดีๆเนี่ยจริงๆมันมีแต่ว่าคุณจะหาจังหวะลงได้ไหมเท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจอยากจะ หาดีลดีๆนะคะ เผื่อเอจะมีดีลดีๆเนี่ยเอจะเอามาแชร์ในเพจก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทราบก่อนแล้วจองก่อนก็สามารถที่จะได้ดีลดีๆพรีเมียมแบบนี้ได้นะคะ ก็กดติดตาม เพจนี้แล้วก็ใน YouTube ของ A ด้วยนะคะ ก็คือ A-Day Real Estate Woman นะคะสำหรับเพจนี้ก็กดไลค์แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบอ่าคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ A ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ